แค่หัวเราะก็เสียงดีเลยเนาะ
เจนรา พร เมื่อตอนพบการขอ ให้ ทุกท่านจงสมมาประสงค์และขอให้ อายุ บรรลุ ยืนยง ให้สม ประสงค์ก็ดังที่เจตนา
โอ้ ยทุกท่าน ในที่นี้
โอ้ย แหมเสียงหวานเสียงเพราะเนาะ
เอาไม่ได้ละ
ตั้งแต่ได้ไปเล่นเรื่องเพลิงทรนงเนี่ย
โอ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้นเกรงใจเขา
เป็นคนขับรถ
นึกว่าเป็นมาริโอ โอ้โหใจหายแวบเลย
อย่าคิดอะไรเยอะ
โอ้ย
ครับ
แล้วหลานๆก็รู้จักกันหมดเลยนะในเพลิงทรนงอะไรนี่นะ
รู้เลยพี่เพลิงอ่ะ
เออ
ครับพี่เพลิง
โอ้ขอ ให้ ทุกท่าน ในที่ นี้มาจงสุข เปรมเปรี
โอ้
ย
ย ไม่ต้องเน้นอะไรขนาดนั้นหรอก
ก็ผมเกริ่นไปแล้วว่าเรานักเทศต้องพูดให้ชัด
ข่าว
รอเรือต้องเป็นรอเรือ
รอริง
ต้องเป็นรอริงก็โอ้ย ต้องเป็นลอลิง
กอไก่
ก็ต้องเป็นกรอไกร กอไก่
กอไก่เนี่ย
ไม่มีหรอกไม่ต้องกระดกลิ้น ถึงไหนแล้ว
นะ
ถึงไหนแล้วเนี่ย
เปรมปรีหันษาร่ำรวยทรัพย์รักรักราครับ
ติดกันง่ายเนาะ
ติดกันง่ายผม
สุขหันษา ร่ำรวยทรัพย์ นับมา ขนาม โรค คา อย่าแพ้